ลายคนก็เกิดทันนักเตะคนนี้ และหลายคนก็เกิดไม่ทันที่จะได้มีโอกาสเห็นเขาวาดลวดลายการร่ายมนต์ในสนามฟุตบอลที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ในช่วงที่เขาพีคสุดๆ นักเตะที่เล่นฟุตบอลได้แพรวพราวและเพลินตา ยากที่จะหาใครมาเทียบได้ ผู้เล่นที่เล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้ม ปัจจุบันโรนัลดินโญ่ผันตัวมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆ มากมาย และเขากำลังจะมีอายุครบ 45 ปีแล้วครับ ในวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งมันตรงกับวันศุกร์นี้ครับ และนี่คือภาพที่โรนัลดินโญ่โพสต์ลงโซเชียลล่าสุด พร้อมกับข้อความว่าการฉลองวันเกิดของผมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นภาพที่เขากำลังดูดชา พร้อมกับการย่างเนื้อสัตว์แบบเรียบง่าย โรนัลดินโญ่เริ่มฉลองวันเกิด เปิดหัวตั้งแต่บ่ายวันพุธ ซึ่งมีวี่แววว่าจะลากยาวไปถึงวันเกิดในวันศุกร์ และไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหน ตามสไตล์การชอบปาร์ตี้ของโรนัลดินโญ่ที่เน้นสุดไม่เน้นทรง หากคุณชื่นชอบโรนัลดินโญ่และอยากให้เขามีความสุขในวันเกิด กดไลค์คลิปนี้ครับ